พี่น้องแฟนเพลงครับ บทเพลงของพี่น้องแฟนเพลงที่ ให้กำลังใจครับขอบคุณครับ จับจะซื้อก็ได้เนาะ เตรียมกล้องไปเลยนะครับ แต่ผมผมทายให้ว่าได้ผมทายว่าเป็น ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ร่ำรวยร่ำรวยครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณหลายๆครับ บทเพลงนี้ครับ ผมร้องกับน้องสาวท่านหนึ่ง เก่งมากและสวยมากด้วยครับ แต่วันนี้ไม่ได้มาด้วยครับ ขออนุญาตให้น้องสาวอีกท่านหนึ่งมาร้องแทนนะฮะ เดี๋ยวค่อยถามชื่อกัน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ อามีเรื่องสิถาม
ค่ะ
ถามความในใจครับ ว่าดีกี่ซอยได้อีดีบอ ดีกรีที่เทลงแก้วบอกอายเทแล้วบอกเอาโซดา เจ้าบอกสิเอาน้ำตาใส่แทนโซดาลองเบิ่งจักคืน เห็นเจ้านั่งเศร้าคนเดียวหมู่เขามาเที่ยวมวนแต่เบื้องเบื้อง มาติดต่อกันหลายคืนนั่งโต๊ะประจำทำใจทุกที หลายเทื่อไอใด ยามเจ้ากลับบ้านบ่ไหว เห็นแล้วรู้โต จนอดบ่ได้อีหลี ให้คนบ่หักให้เขาเบิดคักแล้วบ่ หัวใจ เจ้าจังมัดนั่งห้องให้ สิเป็นสิตายป่านนี้บ่เป็นตาสวงบ่เป็นตาเสื่องจักน้อยแน่ที มันซอยได้อยู่บ่ ดีกรี ใจเจ้ามือนี้ มันหักไปอีกได้บ่
ยังบ่มีทาง ให้ใจฟื้นขึ้นมาได้เลย ให้เขาเบิดใจเขายังที่น้องเสยอายเอ๋ยใจน้องพังคักอีหลี
ขอบคุณครับในบุญหลายๆครับ หัวบุญน้ำกันครับขอบคุณครับ
ให้คนบ่ฮักให้เขาบ่คักด้วยหัวใจ แต่สิ่งที่เขาคืนให้ ก็จังอายเห็นบางนี้ขอบคุณอายหลายน้อง สักใจที่ความหวังดี
ขอบคุณครับ
จะซอยได้หรือบ่เดียวนี้
ขออนุญาตซ่อนไว้ก่อนครับเสียงเสียง
เพียงบ่มีวิธี ซ่อมใจดังนี้ใส่ต่อ
เรื่องของหัวใจครับซ่อมเองไม่ได้นะครับต้องหาคนซ่อมนะครับ ยาหัวใจก็คือหัวใจนะครับ ไอ้คนบ่หักให้เขาบัดคักแล้วบ่หัวใจ เจ้าจังมันนางห้องไห้ สิเป็นสิตายปานนี้บ่เป็นตาสวดบ่เป็นตาเสื่อนจักน้อยแน่ตี มันซอยได้บ่ ดีกรี ใจเจ้ามือนี้ มันหักไผอีกได้บ่ คงบ่อยากเป็นจังซี่ดอกน้องอายเข้าใจ สันหักอาย ได้บ่ หักอายได้บ่ ได้บ่ครับ ส่วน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 นะครับคนสวยท่านนี้หน่อยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ชื่อเรียงเสียงไรนามใดชื่อว่าอะไรล่ะ
ชื่อน้องบิวจิตรฉรีญามาจากทีมงานปฐมบันเทิงศิลป์ค่ะ
อ๋อศิลปินในใจพี่น้องแฟนเพลงนี่เอง นะครับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยขอบคุณหลายๆโอเค
ขอบคุณนะคะขอบคุณเช่นกันนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอให้เป็น
ชอบพี่มนต์แคนมากเลยนะคะติดตามมานานแล้ว ที่จริงวันนี้
แม่นบอ คือบ่ให้แม่ไปขอ
คุณแม่ คุณแม่อยาก คุณแม่อยากอยากมาด้วยนะคะแล้วก็พี่สาวชอบมากๆเลยแต่ติดแต่ผ่าตัดค่ะก็เลยมาไม่ได้
อ๋อ อ๋อฝากขอบพระคุณคุณแม่ท่านด้วยนะครับขอให้ท่านได้หายไวนะครับขอให้หายจากโรคภัยทั้งปวงนะครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ส่วนๆให้น้องสาวผมแน
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณอาจารย์ดนตรีด้วยนะคะ
่ มา มาห้องแทนน้องมิตราครับวันนี้
ค่ะ
น้องมิตราบ่มี นะครับไอ้น้องมิตราบ่มา เขามีตัวตนอยู่ ไปใส่นอจิตใจบ่เนี่ย <laughs> โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับสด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 